สวัสดีครับ วันนี้ตอนเช้าเรามาดูแปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้าสวีทจัมโบ้นะครับ ที่เราได้ปลูกไว้หว่านไว้นะครับผม ตอนนี้กำลังเจริญเติบโตอย่างเต็มที่นะฮะกำลังงอกขึ้นมา ให้เราเห็นกันนะครับผม บาง ต้น ก็เท่าหัวเข่าแล้วนะฮะบางต้นก็ เลยหัวเข่าแล้วนะครับ โตไวนะครับผม ใช้เวลาไม่นานนะ เนี่ย เมื่อวานตอนเย็นก็ฝนตกลงมานะครับ ทำให้หญ้าเรา ได้รับฝนได้รับความชุ่มชื้นขึ้นมา เนี่ย